บทบาทของสตรีที่เข้ามาร่วมในเครือข่ายของเราเนี่ยเป็นกลุ่มรวมของหลายๆองค์กรเราได้มีการเชื่อมโยงทุกโครงการแล้วคิดว่ากลุ่มสตรีของจังหวัดระยองเนี่ยเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเข้มแข็งแล้วสามารถนำความรู้ตัวนี้ไปขยายได้แต่ละพื้นที่ด้วยค่ะ
จากการที่เราได้พูดคุย ที่มาที่ไปของEEC ในการทำงานต่างๆ ผู้หญิงเราได้มีการตื่นตัวมีการที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานการดูแล อนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมต่างๆซึ่ง เขาให้ความสนใจมากค่ะ
บทบาทของผู้หญิงอ่ะมันสามารถที่จะเข้าไปพูดคุยกับทุกกลุ่มได้ องค์ความรู้ที่ได้รับจาก EEC จากเวทีสัมมนาใหญ่เนี่ยค่ะมันต่อยอดออกมาก็คือว่าเรามาทำในรายจังหวัดของเรา ลงรายละเอียดมาที่จังหวัดระยอง จังหวัดระยองมี 8 อำเภอเนอะเราก็พยายามสร้างเครือข่ายไปที่ 8 อำเภอของเรา โดยการดึงกลุ่มสตรีผู้นำสตรีของแต่ละอำเภอเข้ามาเป็นรองประธานเข้ามาเป็นคณะทำงานในสตรี EEC ของจังหวัดระยองอะค่ะ
ความคาดหวังเนี่ยก็คงจะเป็นการของการสร้างเครือข่ายสร้างตัวแทนเครือข่ายที่จะเข้ามาช่วยกันดูแลรักษาเฝ้าระวังสิ่งแวดล้อมซึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ จะไม่ว่าจะทางน้ำทางบกทางป่าเขานะคะและซึ่งเราจะต้องดูแลในหลายๆเรื่อง
ทาง EEC ก็น่ารักนะคะ ตั้งกรุ๊ปไลน์มาเราร้องเรียนผ่านกรุ๊ปไลน์ได้เลย ทาง EEC เนี่ยก็จะประสานกับท้องถิ่นท้องที่ที่เราอาศัยอยู่ว่ามันมีปัญหาอย่างนี้นะ เราเหมือนพี่น้องมากกว่าจากที่เป็นอยู่เราเห็นว่าการที่ฉันจะเดินเข้าไปเทศบาลและเขียนคำร้องเนี่ยผ่านประชาสัมพันธ์ผ่านจุดนู้นจุดนี้ ขณะเดียวกัน EEC เนี่ยแค่เราเจอปัญหาในท้องที่หรือในบ้านเราเนี่ยเราแค่พิมพ์ไลน์เนี่ย EEC ตอบมาแล้วค่ะแล้วก็ประสานงานดีลจบอย่างเงี้ยค่ะ จากอดีตจะมองว่าผู้หญิงเป็นแค่แม่บ้านเนอะแต่ปัจจุบันนะคะผู้หญิงสามารถทำอะไรเท่าเทียมได้ผู้ชายแล้วก็บางครั้งเนี่ยด้วยบุคลิกภาพของผู้หญิงเนี่ย ในเรื่องของการประนีประนอมการพูดจาแล้วก็ ใจเย็นกว่าผู้ชายเนี่ยอันนี้ก็คือข้อดีแล้วก็คิดว่าผู้หญิงเราอ่ะมีข้อดีเท่าเทียมกับผู้ชายนะเพราะฉะนั้นไม่มองข้ามกันค่ะเราต้องทำงานควบคู่กันได้
มองผู้หญิงทั่วประเทศเลยพร้อมที่จะมีใจที่จะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยกันดำรงรักษาคำว่าสิ่งแวดล้อมของประเทศของบ้านเรา
กลุ่ม EEC ได้ รับกระบวนการ ดำเนินการทางแนวคิดทางแนวปฏิบัติที่ถูกต้องไปบวกกับประสบการณ์ของตัวเอง แล้วนำร่องไปสู่การพัฒนาด้าน EEC ทุกๆมิตินะครับด้าน เช่นการทำตลาด รูปแบบใหม่การพัฒนาเมืองเรื่อง Smart City หรือแม้แต่เรื่องการเรียนรู้ระบบใหม่ๆหรือสารสนเทศหรือเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยเพื่อให้มันตอบสนองหรือทันกับเหตุการณ์ของ ระบบบริหารจัดการหรือบุคลากรที่เข้ามาอยู่ในข่ายของ EEC สตรีเหล่านี้เขาก็จะได้เตรียมตัวทันปรับตัวทันหรือ การก้าวกระโดดของความรู้ความสามารถ ก็จะไม่น้อยหน้าใคร นะครับหรือสามารถนำพาลูกหลานในพื้นที่ในชุมชน ให้ก้าวทันระบบใหม่ๆที่จะเข้ามาเคียงคู่กับ EEC ต่อไปครับ
เชื่อเถอะค่ะว่ากลุ่มสตรี ทุกกลุ่มนะคะทุกจังหวัดเป็นกลุ่มสตรีที่เข้มแข็งแล้วช่วยเหลือซึ่งกันและกันช่วยสร้างสังคมที่ดีแล้วอยากให้สตรีกล้ามาเป็นผู้นำในการทำงานทุกอย่างนะคะกล้าออกมาแสดงความคิดเห็นกล้าออกมาพูดในสิ่งที่ตัวเองได้รับผลกระทบนะคะเพราะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่จะช่วยเหลือเราให้พัฒนาแล้วก็ก้าวข้ามส่วนที่ไม่ดีทำให้สังคมเราดียิ่งขึ้นฝากกับกลุ่มสตรีที่เข้มแข็ง รับผิดชอบแล้วก็เป็นอะไรสองมือที่สร้างโลกด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ